ชีวภาพกับกายภาพ ชีวภาพกับกายภาพก็หมายถึงอะไรฮะ ชีวะชีวะคือมีชีวิตใช่ไหม กายภาพคือไม่มีชีวิตใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เทียบได้กับอะไรเทียบได้กับอินทรีย์กับอนินทรีย์มีชีวิตกับไม่มีชีวิตนะฮะ อาหารกับจตุปัจจัย นะฮะอาหารกับจตุปัจจัยจตุปัจจัยคือปัจจัยสี่ใช่ไหมนะฮะ คือปัจจัยสี่นะฮะเพราะฉะนั้น อาหารเป็นส่วนหนึ่งในปัจจัยสี่เพราะฉะนั้นเอาอะไรฮะ เสนาบดีเป็นส่วนหนึ่ง ของจตุสดม ดาวอังคารกับจตุสดมนี่ตัดทิ้ง เงินปันผลกับกำไรตัดทิ้งไม้โยอ่าไม้โทตัดทิ้งนะฮะเมากับสุราครับสัมพันธ์กันยังไงฮะ อาการข้างหน้าเกิดมาจากการเกิดมาจากข้างหลังอะ ถูกเปล่าอาการข้างหน้าเกิดมาจากข้างหลังเพราะฉะนั้นเอาไหนฮะ อาการปิติเกิดมาจากความสำเร็จโอเคนะ เดี๋ยวท่านจะได้ปิติกันทุกคนเพราะว่าสอบผ่านนะฮะ ต่อครับข้อยี่สิบสี่ครับ บุหรี่กับขี้บุหรี่สัมพันธ์กันยังไงฮะตัวหลังเกิดจากการเผาไหม้ของตัวหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้น ไม้กับถ่านฮะชัดๆเริ่มซ้ำแล้วเห็นไหมฮะข้อสอบคนละปีนะฮะกรงนกกับกรงสัมพันธ์กันไงคือตัวหน้าถูกขังอยู่ในตัวหลัง ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ตัวหน้าถูกขังอยู่ในตัวหลังก็นักโทษ ถูกขังอยู่ในคุก เกาะกับทะเลฮะสัมพันธ์กันยังไงฮะเกาะคือแผ่นดิน แผ่นดินเล็กๆที่อยู่ในทะเล ใช่ไหมแผ่นดินเล็กๆที่อยู่ในทะเล นะฮะ เอาไหนฮะ ชายฝั่งกับอ่าวไม่ใช่ แม่น้ำกับน้ำไม่ใช่ ทรายกับทะเลไม่ใช่ครับเกาะคือแผ่นดินเกาะคือดินเพราะฉะนั้นเกาะก็เป็นภูเขาใช่ไหมทะเลคือน้ำนะฮะ นั่นก็คือมหาสมุทรนั่นเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอบข้อสี่ฮะ สว่านกับเจาะครับเจาะ เป็นประโยชน์จากสว่านถูกไหม เป็นประโยชน์จากสว่านเพราะฉะนั้นเอาอะไรฮะ เอาหอกและแทงนะฮะเราไม่เอาบันไดกับปีนเพราะอะไรเพราะว่ามันยังไม่เป๊ะเท่ากับหอกกับแทงนะฮะมันเจาะอะเจาะสว่านมันเจาะคือมันแทงเข้าไปอะเพราะฉะนั้นเอาหอกกับแทงมันใกล้เคียงกันกว่านะฮะ โอเคนะหนูกับตัวฮะอันนี้เป็นลักษณะนามใช่ไหมตัวหลังเป็นลักษณะนามของตัวหน้านะฮะเพราะฉะนั้นเอาอะไรครับ คุยกับ คุยกับเรา จำไว้นะอ้าวทำไมไม่เอาช้างกับเชือก ช้างเนี่ยนะฮะมันจะเราจะเรียกลักษณะนามเป็นเชือกก็ได้หรือเป็น ตัวก็ได้ ถ้าเป็นช้างที่มีคนเลี้ยงคือมีควานช้างเนี่ยนะฮะ เราจะเรียกเป็นเชือก แต่ถ้าเป็นช้างที่ไม่มีควานคือช้างป่าเนี่ยนะเรียกเป็นตัว นะฮะเพราะฉะนั้นมันมันยังไม่แน่นอนเขาไม่ได้บอกว่าช้างช้างเลี้ยงหรือช้างป่า ใช่ไหม ปลาเป็นตัวไม่ไม่ใช่ปลาเป็นฝูงนะฮะ เต๋านี่เป็นชุดผมไม่รู้ว่าเต๋าคืออะไรนะฮะ นะครับ เขาไม่ได้บอกว่าลูกเต๋านี่เขาบอกว่าเต๋าเฉยๆเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าเต๋าคืออะไรเพราะฉะนั้นอันที่แน่นอนที่สุดคือขุยเป็นเราฮะ นะฮะเสือกับป่ามันสัมพันธ์กันยังไงฮะคือเสืออยู่ในป่าถ้าเสืออยู่ในป่าปลาก็อยู่ในน้ำเห็นยังนะฮะดินสอกับยางลบครับ ตัวหลังไว้ลบตัวหน้าใช่ไหมไว้ลบสิ่งที่เขียนจากตัวหน้า ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเอาอะไรฮะ ชอล์กกับ แปรง ปักกระเป้ากับว่าวฮะปักกระเป้าเป็นชื่อของว่าว นะ ว่าวว่าวที่เรา ชักว่าวอ่ะชักว่าวขึ้นฟ้า เล่นว่าวอ่ะนะฮะมันจะมีว่าวปักกระเป้าว่าวจุฬาว่าวงู อ่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยท่านเคยเห็นใช่ไหมนะฮะเคยเล่นใช่ไหมฮะ นะครับปักกระเป้าก็เป็นชื่อหนึ่งของว่าวนะฮะเป็นถ้าถ้าจะเรียกจริงก็เป็นพันหนึ่งของว่าวนั่นเองเพราะฉะนั้นเอาอะไรฮะ จระเข้งูนกหนอนลูกน้ำยุงไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นหัวขวานกับนกครับหัวขวานก็เป็นพันหนึ่งของนกไง โอเคนะ ต่อไปครับข้อสามสิบสองครับ อินทรีกับนกฮะสัมพันธ์กันไงฮะอินทรีกับนก อินทรีเป็นเป็นชื่อพันธุ์ของนกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาเสือกับปลาครับปลาเสือมันมีไง แต่หมาไก่มันไม่มีห่านเป็ดมันไม่มีแมวตู้ยิ่งไปไกลๆเลยฮะไม่มีฮะแต่ปลาเสือมีใช่เปล่าเพราะฉะนั้น ตอบเสือกับปลาฮะวัวกับควายสัมพันธ์กันยังไงฮะวัวกับควาย วัวกับวัวกับควาย เป็นยังไงฮะ เป็นสัตว์ที่ หน้าตาคล้ายกัน ใช่เปล่า จะต่างกันแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรฮะที่หน้าตาคล้ายกันฮะค้างคาวกับหนูฮะ คนกับปลาวาฬนี่ไม่ใช่นะฮะหมูกับไก่ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยจระเข้กับปลาก็ไม่ใช่นะฮะ วัวกับเกวียนฮะวัวกับเกวียนสัมพันธ์กันยังไงฮะตัวหน้าเอาไว้ลากตัวหลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นหัวจักรรถไฟเอาไว้ลากตู้รถไฟฮะ โอเคนะ สุนัขกับกลัวน้ำฮะสัมพันธ์กันยังไงฮะข้างหลังเป็นโรคเป็นโรคที่เกิดจากตัวตัวข้างหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับ อันไหนฮะ ไข้เลือดออกกับ ยุง สามสิบหกครับคดีกับจำเลยคดีกับจำเลยฮะ สัมพันธ์กันยังไงฮะ คดีกับจำเลย จำเลย คือตัวหลังเนี่ยเป็น เป็นส่วนหนึ่งของคดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอาอะไรฮะเป็นเป็นคนที่ตกเป็น ตกเป็นฝ่ายถูกกระทำในคดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเฉลยเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำในสงครามนะฮะ ต่อฮะสามสิบเจ็ดครับ เด็กกับเปล นะฮะสัมพันธ์กันยังไงฮะเด็กนอนในใช่ไหมสัมพันธ์คือนอนในเปล นะฮะเพราะฉะนั้นเอาอะไรฮะ ผู้ใหญ่ก็นอนในเตียงหรือนอนบนเตียงนะฮะ ปลากับเหงือกฮะหมายถึง ปลาตัวหลังเนี่ย เป็นตัวหน้าเนี่ยใช้ตัวหลังหายใจปลาใช้เหงือกหายใจเพราะฉะนั้นคนใช้จมูกหายใจฮะ ไม่ยากนะฮะไกลกับใกล้ นิเสธกันใช่ไหมอยู่ตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นเอาอะไรฮะ ชั่วดีสูงต่ำช้าเร็วสั้นยาวอ้าวนิเสธกันหมดเลยแต่ไอ้นิเสธที่เป็นระยะทางเนี่ยคือสั้นกับยาวครับเหมือนกับไกลกับใกล้ไงนะฮะเพราะฉะนั้นเอาสั้นกับยาวโอเคนะต่อครับข้อสี่สิบครับ ข้อสี่สิบ ต้นไม้กับป่าสัมพันธ์กันไงฮะต้นไม้กับป่า ตัวหน้าอยู่ในตัวหลังใช่ไหมตัวหน้าอยู่ในตัวหลังเพราะฉะนั้นเอาไหนฮะ น้ำอยู่ในป่าไม่ใช่คนอยู่ในบ้านเออ ตำรวจอยู่ในกฎหมายไม่ใช่น้ำอยู่ในทะเล นะฮะเอาอันไหนครับ เอาไหนครับ ต้นไม้กับป่า ต้นไม้รวมกันเยอะๆเป็นป่าใช่ไหมแล้วอยู่ในป่าด้วยเพราะฉะนั้นน้ำรวมกันเยอะๆเป็นทะเลครับแต่คนรวมกันเยอะๆเนี่ยไม่ได้เป็นบ้านนะนะฮะเลยไม่เอา เดียวกับกลุ่มฮะ เดียวกับกลุ่มฝูงกับตัว เชือกกับโขลง เอกชนกับรัฐบาลนี่ไม่ใช่เผด็จการกับประชาธิปไตยไม่ใช่ฝูงกับตัวนี่มันสลับตำแหน่งกันถ้าเอาตัวกับฝูงเนี่ยได้ใช่ป่ะเพราะอันนี้มันเป็นเดี่ยวกับกลุ่มไงเพราะนั้นเอาเชือกกับโขลงฮะพูดถึงช้าง นะฮะ งูกับรูนะฮะ ตัวหลังเป็นที่อยู่ของตัวหน้าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเอาอะไรฮะ แมวกับป่านี่ไม่ใช่ฮะสุนัขกับคอกก็ไม่ใช่ฮะพระกับโบสถ์ก็ไม่ใช่ <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาอะไรฮะผึ้งกับอะไรผึ้งกับรังนะฮะ ช้างกับเชือกครับ ช้างกับเชือกเป็นลักษณะนามใช่ไหมฮะความสัมพันธ์คือเป็นลักษณะนามเพราะฉะนั้นครับช้างกับเชือกก็เอาอะไรฮะ แหกับ แหกับปาก โอเคนะ ปีลักษณะนามเป็นเรานะฮะ เหมือนขลุ่ยนะฮะ แหวนลักษณะนามเป็นวงนะฮะ ปากกาเป็นด้ามฮะ ถ้าหากว่าเป็นแท่งเนี่ยต้องเป็นดินสอฮะ ดินสอถึงจะเป็นแท่ง โอเคนะ ต่อครับ มนุษย์กับกระดูกฮะ สัมพันธ์กันไงฮะ ตัวหลังทำให้ตัวหน้าเนี่ย ยึดยึดยืนอยู่ได้ ใช่ไหม ยึดยืนอยู่ได้เป็นโครงของตัวหน้า เพราะฉะนั้นเอาคอนกรีตกับโครงเหล็กนะฮะ กลืนกับคาย กลืนกับคายเนี่ยสัมพันธ์กันไงฮะ นิเสธกันใช่ไหม คืออยู่ตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นกลืนกับคายก็เอาอะไรฮะ ดึงกับ ผลัก โอเคนะ สี่สิบหก ตากับแก้วตาฮะ ตากับแก้วตา นะครับ เป็นส่วนประกอบในการมองเห็นใช่ไหม ตัวหลังเป็นส่วนประกอบของการมองเห็นของตัวหน้า ของการทำงานของตัวหน้า ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเอากล้องกับเลนนะฮะ สะอาดกับสกปรกฮะ นิเสธกันนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น เอาอันไหนดีฮะ เก่งชั่ว <laughs> ไม่ไม่ใช่ ปืนกับลูกปืนไม่ใช่ สวยกับงามไม่ใช่ ไม่ได้นิเสธ เพราะฉะนั้นเอาดีกับ เลวนะฮะ ต่อนะครับ ข้อ สี่สิบแปด ครับ สี่สิบแปด นะฮะ สินค้ากับโกดังฮะ คืออะไรฮะ ตัวหลังเอาไว้เก็บตัวหน้าที่มันเยอะๆใช่ไหม ตัวหลังเอาไว้เก็บตัวหน้าที่มันเยอะๆ เพราะฉะนั้นเงิน กับธนาคารครับ ธนาคารเอาไว้เก็บเงินที่มันเยอะๆนะฮะ โอเคนะ ต่อครับ ข้อ สี่สิบเก้า ครับ น้ำกับแม่น้ำนะฮะ เริ่มซ้ำละเห็นไหม เมื่อกี้ต้นไม้กับป่าใช่ป่ะ เอาเป็นโจทย์ แล้วน้ำกับแม่น้ำเป็นคำตอบ อันนี้สลับกัน น้ำกับแม่น้ำเป็นโจทย์ เพราะฉะนั้นตอบต้นไม้กับป่า โอเคนะ กรมกับกระทรวงฮะ กรมกับกระทรวงสัมพันธ์กันยังไงฮะ ตัวหน้าเล็กกว่าตัวหลังแล้วก็อยู่ในตัวหลัง ใช่ป่ะ ตัวหน้าเนี่ยคือกรมเนี่ยเล็กกว่ากระทรวงแล้วก็อยู่ในกระทรวงด้วย อยู่ในตัวหลัง เพราะฉะนั้นเอาอะไรฮะ สำนักงานใหญ่กับสาขาไม่ใช่ มันสลับกัน ผู้จัดการกับบริษัทไม่ใช่ บิดามารดากับบุตรไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเอาคณะกับมหาวิทยาลัย โอเคนะ นะครับ ข้อสอบอุปมาอุปไมยเนี่ยนะฮะ ถ้าออกสิบข้อ ผมหวังให้ท่านทำได้แปดข้อนะฮะ ก็คือหวัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากข้อสอบทั้งหมดของอุปมาอุปไมยทุกสนาม นะฮะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใช้เทคนิคการ หาความสัมพันธ์ก่อนระหว่างตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ยนะฮะ ท่านจะไม่มีวันพลาดเลยนะฮะ ยกเว้นท่านไม่รู้จักคำศัพท์แค่นั้นแหละ นะฮะ ไม่รู้ว่าที่เขาพูดน่ะมันคืออะไรแค่นั้นเองนะฮะ อันนั้นก็ช่วยไม่ได้ นะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยโตแล้วนะฮะ คนสอบเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะฮะ ไม่มีเด็กๆสอบนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำศัพท์คลังคำศัพท์ภาษาไทยในในความรู้ของเราเนี่ยมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ขอให้ท่านโชคดีกับข้อสอบอุปมาอุปไมยครับ